สิบห้า วินาที วันนี้จะพาไปหาหมู่ฟังก์ชันในสารเตตราไซลีน โอ้โห มีเวลาน้อยจริง ไปดูกันว่าครูเอจะทำได้ไหม ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย กดติดตามเป็นกำลังใจ Are you ready? Let's go สิบห้า วินาทีเริ่มเลยเออเออต่อไป นี่ ให้ทันไหมเออนี่ ต่อไป ต่อไป นี่ ทุกคน ทุกคนอ๋อสองตัว เฮ้ย คีโทน เฮ้ย แอลกอฮอล์ โอเค เรียบร้อยไปเฉลยกัน Yes เรียบร้อยละ สิบห้า วินาทีเราทำได้ เฮ้ย แล้วพวกเรารู้ไหมว่าเตตราไซลีนมันอยู่ในไหน มันอยู่ในพวกยาปฏิชีวนะ หรือยาที่เราใช้ในการรักษาอาการอักเสบของคอเวลาที่เราเป็นหวัดนั่นเองเฮ้ย สำหรับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปหาคุณหมอก่อนนะ เผื่อคุณหมอจะสั่งให้กินยาปฏิชีวนะ บ๊ายบาย.